พูดถึง AI Artificial Intelligence เขาเริ่มที่จะมีตัวตน เขามีการเรียนรู้ เขามีการพัฒนา
If it upgrades itself or เรียนเองได้ก็โอเค แต่ถ้าเขามีตัวตนเองอันนั้นก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง อีกด้านหนึ่งที่คนต้องระวังต้องมี
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่
big switch
เทรนด์ของ AI กำลังไปในทางนั้น
ใช่
Good. Then let's start.
ผมจอห์นครับกับจัสตินวันนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็มาเรียกว่า up skill ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องอัปเดตก็ได้
อัปเดตครับไม่ upskill ไม่
นะเป็นอัปเดตดีกว่าอย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามอยู่นะครับ ก็คือว่าผมกับจัสตินเมื่อพูดถึงเทรนด์ของเทคโนโลยีในปี 2020 เนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของเทรนด์ในเขาเรียกว่าใน mass media และงาน CES 2022 งาน CES 2022 เนี่ยที่เราได้พูดกันไปแล้วในอย่างที่ลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้เนี่ยก็สามารถติดตามเทรนด์ของเทคโนโลยีในมุมของ mass ละกัน เรียกว่า consumer ผู้ใช้
อือฮึ
แต่วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเทคโนโลยีจากมุมของผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าหลังบ้านเนี่ยเขามีอะไรที่ได้ติดตามกันบ้างในปี 2022 ที่จะถึงนี้ ซึ่งขอเริ่มต้นด้วยเรื่องแรกเลยวันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของอัลกอริทึมวันนี้เนี่ยความอัจฉริยะของอัลกอริทึมเนี่ยไปถึงอีกขั้นหนึ่งนะครับที่คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ตามบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขากำลังคิดค้นอัลกอริทึมใหม่ที่เรียกว่าเป็น pre-trained language นะคำว่า
อือฮึ
pre-trained language ก็คืออย่างตรงไปตรงมาแล้วก็คือการสร้างอัลกอริทึมที่มีความอัจฉริยะในการที่จะสามารถรู้ภาษาได้หลาย ๆ ภาษาด้วยกัน
อือฮึ
นั้นวันนี้การเขียนโปรแกรมที่เกิดขึ้นอยู่หลังบ้านนะครับในทุกระบบที่มีอยู่เขาจะมีภาษาที่เป็นของเขาเอง
ครับ
นะภาษาC+ ภาษานู่นภาษานี้นะก็แตกต่างแล้วแต่ว่ามาจากบริษัทไหนประเทศไหนแล้วก็ใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร
อืม
ทาง Google เองเนี่ยกำลังคิดค้นเจ้า pre-trained language โดยการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น black box ขึ้นมา black box ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีความอัจฉริยะสูงมากก็คือว่า จะสามารถอ่านและเข้าใจนะภาษาทุกๆภาษาในการเขียน programming ให้กลายเป็นภาษาที่เป็นภาษา pre-language ที่ว่าอยู่ในกล่องใบเดียว สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือว่าเวลาที่มันสามารถที่จะเข้าใจภาษาได้ เป็น universal language แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะ ทำคำสั่งใด ๆ ก็ได้ไปอย่างจุดใดก็ตามแต่
อืม
อันนี้จะต้องใช้จินตนาการในการคิดนะว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์อะไรกับคนส่วนใหญ่บ้างในอนาคตเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นเขาเรียกว่าพ่อเรียกว่าเป็นเทียบเท่ากับมนุษย์ แต่ว่าเป็นเหมือนมนุษย์ที่มีความอัจฉริยะ ให้นึกถึงมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถพูดได้ทุกภาษาในโลก
อือฮึ
นั่นแหละคือความอัจฉริยะที่จะเกิดขึ้นกับ tech trend ใหม่ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกของเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังด้วยระบบอัลกอริทึมแห่งอนาคต ซึ่งเริ่มแล้วนะ อันนี้ที่พูดมานี่คือเริ่มแล้ว นั่นเป็นเรื่องแรกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะพูดถึงเรื่องของ AI ปัญญาประดิษฐ์
ปัญญาประดิษฐ์
ปัญญาประดิษฐ์ฮะ
คำนี้ แบบว่า ตอนแรกงงนะว่าปัญญาประดิษฐ์คืออะไรแต่ถ้าแปลตรงคือ Artificial Intelligence คือการแปลตรงมากเลยนะ
ใช่ พูดถึง AI Artificial Intelligence ทุกคนนึกถึงอะไรบ้างที่มีเข้ามามีบทบาทในชีวิตตัวเองจัสตินมีอะไรบ้าง
ถ้าเป็น artificial intelligence มัน อยู่ทุก industry นะ
อืม
อยู่ใน gaming the gaming industry อยู่ในbanking
อืม
industry e-commerce economy ทุกอย่างเลยอะเพราะว่า
ใช่
มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบหุ่นยนต์ที่เราคิดแบบว่าเป็น AI ที่ Jarvis ใน Iron Man หรือแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็เป็น something ที่
กำลังจะเป็นอย่างนั้น
เอามึง
วันนี้
sure
เทรนด์ 2022 เนี่ยจะเป็น Jarvis เลย
yeah sure อ่ะ ครับ
ซึ่งหลายๆหลายๆครั้งถ้าเราพูดถึงเรื่อง AI หรือ Artificial Intelligence บอกว่าความอัจฉริยะเขาไปถึงขนาดไหนแล้วก็คือเขาเริ่มที่จะมีตัวตนของตัวเองแล้ว
ครับ อืม
เขามีการเรียนรู้ เขามีการพัฒนาในมุมของพ่อเนี่ยพ่อมองว่า AI หรือ Artificial Intelligence เนี่ย เราพูดมาเสมอตั้งแต่ลูกยังเด็ก จงใช้เทคโนโลยีอย่าให้เทคโนโลยีใช้เรา AI ในปีนี้จากถัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเรามนุษย์จะเริ่มสามารถ customize หรือว่าปรับเปลี่ยน สั่งมันให้มันทำงานให้กับเราได้ตามที่เราต้องการ exactly so ความอัจฉริยะในปัญญาประดิษฐ์กำลังจะมาเป็นเครื่องมือชนิดใหม่ให้มนุษย์เราเนี่ยได้สามารถใช้งานในเรื่องต่างๆ ที่เราอาจจะไม่อยากทำในงานทุกชนิดไม่ใช่เฉพาะที่จัสตินพูดตะกี้นี้
อืม
แต่ในงานทุกๆ ชนิด เพราะฉะนั้นงานอะไรที่เราไม่อยากทำ เราก็ส่งไปให้กับปัญญาประดิษฐ์
ใช่
โอเคอยู่จัดการไป
AI โอเคยังไม่ชินเลย
แต่ถ้ามีงานที่เป็นงานของเราอ่ะ แล้วเราทำอยู่แล้วใช้ได้รายได้อยู่เลี้ยงครอบครัวอยู่ ปรากฏว่าปัญญาประดิษฐ์จะมาแทนที่เราได้เนี่ย อันนี้นี่แปลว่าอะไรลูกรู้ไหม แปลว่างานนั้นเราต้องเลิกทำ
ใช่
<laughs> เราต้องไปทำงานอื่นแล้วเพราะว่า
แต่มันก็ replace งานที่ใช้ความ humane ก็ไม่ได้เนอะ
อ๋ออันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
นั่นอยู่แล้วจริง ๆ แล้วความ unhumane หรือความไร้ซึ่ง มนุษยธรรมในการใช้เทคโนโลยีไม่ได้เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีแต่เกิดขึ้นจากมนุษย์
อืม
โอเค งั้น Tech Trend 2022 ของเราในวันนี้นี่พอเพียงแค่นี้ก่อน เรายังมีเรื่องของ algo เรายังมีเรื่องของ quantum computing
อืม
นะครับ อันนี้ห้ามพลาดเลย อันนี้สำคัญหนักหนักยิ่งกว่า AI อีกหนักในทางที่ดีนะ
เดี๋ยวต้องกลับออฟฟิศละ
ใช่
สตูดิโอละ
แล้วก็อีกเรื่องอื่น ๆ ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเรื่องของ Metaverse เราค้างกันไว้จากครั้งที่แล้ว
Of course
แต่วันนี้ผมกับจัสตินก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ subscribe นะครับ Splash Interactive กับเราได้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็ติดตามเราได้ด้วยทางรายการ
อือฮึ
TechKnowNow ทาง PPTV HD ช่อง 36 วันนี้ผมกับจัสตินลาไปก่อนครับ ผมมีช่องทางอื่นไหมที่ต้องติดตาม
Facebook นะครับ TKN TechKnowNow แล้วก็ Line @TechKnowNow นะครับ คุณพ่อเขาจะแจกของ
แจกของอีกแล้วเหรอ
<laughs> ชอบแจก <laughs> ป่ะป่ะ
<laughs> โอเค ไปเก็บของกันเถอะ let's go.